เยอะๆเนาะเดี๋ยวจะทำไข่เค็มไข่เป็ดมาฝากเพื่อนๆ
หรือว่าแตกหน่อบัวหิมะนั่นเองสำหรับใครที่มีเหง้าของบัวหิมะหรือว่ากลบหน่อของบัวหิมะไว้เนาะในช่วงหน้าหนาวสวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองกับแม่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บไข่เป็ดเนาะไข่เป็ดของแม่คือเพิ่งมาครั้งแรกมีความตื่นเต้นมากๆนะอย่างเอาเป็ดที่อยู่ฝั่งเมืองหนาวเนาะเขาจะเริ่มออกไข่ประมาณเดือนที่เจ็ดนั่นเองแล้วก็ฝั่งเมืองไทยถ้าอากาศร้อนเนาะก็เป็ดจะเริ่มออกไข่ประมาณเดือนที่ห้านะ ส่วนใหญ่เนาะบางทีเราอาจจะเจอไข่เป็ดที่เป็นไข่ลมเนาะแม่เคยทำคลิปก่อนหน้าโน้นไปเนาะไข่ลมก็จะเป็นไข่ที่ไม่มีไข่แดงอยู่ด้านในเนาะ บางครั้งขนาดของไข่ก็จะเล็กกว่าปกติเดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาไข่ที่เพิ่งเก็บไข่ฟองแรกไข่ฟองที่สองแล้วก็ฟองที่สามเอาไปต้มแล้วก็ผ่าให้เพื่อนๆดูเนาะวันนี้นอกจากเอาไข่ที่เก็บมาในครั้งแรกไปต้มแล้วก็เดี๋ยวจะผ่ากินให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะขอมาประกอบร่างอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องบ่มเมล็ดผักหรือว่าต้นกล้านั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนอยู่เมืองหนาวเพราะว่าตู้นี้ก็สามารถคุมอุณหภูมิได้ด้วยเนาะอุณหภูมิที่อยู่ในตู้บ่มก็จะงอกไวกว่าปกติในช่วงหน้าหนาวนั่นเองเดี๋ยวแม่ขอขน ไปไว้หน้ากรีนเฮาส์แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาต้มไข่แล้วก็ผ่าให้เพื่อนๆดูเนาะน้องเป็ดตอนนี้เหลืออยู่แค่เจ็ดตัวแค่นั้นด้วยอุบัติเหตุต่างๆนานาขอไม่ลงลึกรายละเอียดเนาะทำให้เอาตัวผู้มีสี่ตัวเนาะก็จะเป็นสีขาวที่เป็นพันธุ์ปักกิ่งหมดเลยแล้วก็ เพดเป็ดพันธุ์อื่นก็จะเหลือตัวเมียแค่สามตัวแค่นั้นเนาะแล้วก็อ่าอันนี้ก็คือถ่ายบรรยากาศน้องๆชอบเล่นน้ำมากอากาศหนาวจัดแค่ไหนน้ำแข็งมาแค่ไหนเด็กๆก็จะเล่นน้ำเนาะเดี๋ยวเราไปต้มไข่กันต่อเลยค่ะไข่เป็ดที่อาคแม่เก็บมาเนาะก็จะเขียนลำดับไว้ว่าอันนี้เป็นฟองแรกฟองที่สองแล้วก็ฟองที่สามเนาะแล้วก็ปกติไม่แน่ใจเนาะว่าวันนี้จะได้เจอไข่ลมไหมปกติไข่ลมจะเป็นไข่ที่ไม่มีไข่แดงอยู่ด้านในแล้วก็บางครั้งขนาดของไข่ก็จะไม่สมบูรณ์แล้วก็ไข่ก็จะมีขนาดเล็กเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเนาะเป็ดของพี่ไมเคิลก็คือจะเป็นเลี้ยงแบบออร์แกนิกเพราะว่าอาหารที่เอามาให้น้องเป็ดเนาะก็จะเป็นอาหารแบบออร์แกนิกทีนี้ <laughs> ไม่แน่ใจว่าย้ายไปฝั่งเมืองไทยเราจะสามารถหา อะไรนะ อาหารเป็ดที่เป็นแบบออร์แกนิกได้ไหมอ่าเดี๋ยวแม่จะมาปอกเปลือกไข่แล้วก็ผ่าให้เพื่อนๆดูเนาะไข่ใหม่ๆเขาจะปอกเปลือกยากจะไม่ได้เนื้อเนียนเนาะทีนี้เอาเวลาที่เราซื้อไข่เป็ดไปเนาะ เป็ดที่ไข่เขาเก่าหน่อยเปลือกก็จะปอกง่าย อันนี้จะเป็นฟองที่หนึ่งเนาะไข่สมบูรณ์มากๆ แล้วก็ขนาดของไข่ค่อนข้างจะโอให้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นฟองที่สองที่เราเก็บมาเนาะขนาดก็คือยังโอเคมากๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นฟองที่สามเนาะ
ไข่เป็ดสามฟองแรกของเรานะ ปรากฏว่าไม่เจอไข่ลมเลยเนาะ แล้วก็ถ้าวันไหนแม่คาดว่าจะเป็นไข่ลมเนาะ เดี๋ยวจะเอามาต้มแล้วก็ผ่าให้เพื่อนๆดูอีกทีเนาะ แต่ว่าคลิปก่อนหน้านู้นเนาะเคยทำไข่เจียวไข่ลมไปแล้วนะ อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาหุงข้าว กินกับไข่ต้มเนาะ ไข่ต้มไข่เป็ดนะ ถ้าได้เยอะๆเนาะ เดี๋ยวจะทำไข่เค็มไข่เป็ดมาฝากเพื่อนๆ อืม
ชิมไข่เป็ดเสร็จแล้วเนาะเราก็ต้องมาทำงานกันต่อเลยค่ะ วันนี้แม่ก็คือจะพาเพื่อนๆย้าย หรือว่าแตกหน่อบัวหิมะนั่นเองสำหรับใครที่มีเง่าของบัวหิมะหรือว่ากลบหน่อของบัวหิมะไว้เนาะในช่วงหน้าหนาวที่นี้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ ประมาณเดือนกุมภาเราก็จะมาแตกหน่อบัวหิมะใส่กระถางรอย้าย ปลูกที่ด้านนอกประมาณเนาะเดือนพฤษภานั่นเอง อ่าแม่ก็คืออันนี้จะเป็นหน่อบัวหิมะเนาะแม่ก็มากลบไว้ในดินทรายในระบบปลูกผักเลี้ยงปลาเนาะ ดินทรายก็จะมีความชื้นนิดๆเวลาโกยออกมาเนาะก็จะมีรากที่เขาเริ่มเดินแม่ก็จะมา ฉีดเอาดินทรายออกให้หมดเนาะรอบนี้จะไม่เอาดินทรายเข้าไปในรถบ้านนะ สำหรับพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆแม่บ้านต่างแดนเนาะที่อยู่เมืองหนาวนะถ้า ไม่มีที่เนาะปกติปีก่อนนู้นแม่เองก็คือเก็บหน่อหรือว่าเง่าบัวหิมะไว้ในกล่องโฟมก็คือได้เช่นกันเนาะเผอิญว่าปีนี้ตรงนี้ว่างอยู่แม่ก็เลยเอามากลบไว้ในดินทรายในระบบอะควาโปนิกนั่นเองอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นก้านๆก็จะเป็นเง่าของบัวหิมะเนาะ ปีนี้แม่เอาไม่ได้ขายเง่าของบัวหิมะเนาะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเง่าไม่ค่อยงามเลย <laughs> ปีนี้ก็เลยเออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่แตกเป็นต้นกล้าให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจเนาะแล้วก็ต้นกล้าก็คือจะเริ่มจัดส่งได้ประมาณต้นเดือนเมษาก็คือแม่กลับจากไทยพอดีนั่นเองเนาะอ่าก็จะมาฉีดเอาอ่าดินทรายออกให้หมดเนาะรอบนี้ก็คือไม่เอาดินทรายเข้าไปในรถบ้านเลยแล้วก็ก็พร้อมที่จะใช้งานก็คือ ไปแตกหน่อในรถบ้านได้เลยเนาะ อันนี้คือแม่ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้จะทำเสร็จในครั้งเดียว เพราะว่า เอ่อค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆสังเกตเนาะ เป็นแถวคือเยอะมากๆ แล้วก็เง่าเง่าหนึ่งนะ เราสามารถแตกเป็นต้นได้หลายต้นมากๆ เดี๋ยวแม่ก็คือจะมาแตกหน่อให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนาะคลิปแบ่งปันการแตกหน่อบัวหิมะ
แม่ทำ
การเพาะต้นกล้าบัวหิมะไว้เผื่อลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนต้นกล้าบัวหิมะไปเนาะ ช่วยอุดหนุนเง่าหรือว่าหน่อของบัวหิมะไป ได้กลับมาดูคลิปนี้เนาะ แล้วก็ใครที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วสามารถกลับมาดู การเก็บหน่อบัวหิมะ แล้วก็เง่าของบัวหิมะในช่วงหน้าหนาวไว้ พอช่วง ฤดูใบไม้ผลิหรือว่าสปริงเนาะ เราก็จะมาเริ่มแตกหน่อบัวหิมะแบบนี้ค่ะ แม่เริ่มแตกแล้วเนาะ สังเกต ตาที่เขาแตกๆมา ตรงนั้นก็คือจะเป็นต้นของบัวหิมะที่จะงอกขึ้นมานั่นเองเนาะ อันนี้แม่ก็จะเอาประมาณนี้ เพราะว่าแก้วที่ปลูกในวันนี้ก็จะเป็นแก้วขนาดเล็กเนาะ เมื่อกี้แตกตาจากหน่อบัวหิมะไปแล้ว มาต่อด้วยเง่าบัวหิมะ สังเกตเนาะ คือเง่าเง่าหนึ่ง เราสามารถแตกตาของบัวหิมะได้เยอะมากๆตาไหนที่เขาเริ่มงอกมาก็คือลำต้นหรือว่าต้นของบัวหิมะก็จะงอกขึ้นมาจากนั้นเลย ทีนี้เราก็คือค่อยๆแตกไปนะ อ่า วัสดุปลูกของแม่วันนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวผสมเวอร์มิคิวไลท์ เพื่อนๆสามารถใช้ปุ๋ยหมักถุงธรรมดาเนาะ หรือดินที่บ้านได้เลยนะ เดี๋ยวแม่ก็จะมาเริ่มต้นปลูกกันเลยค่ะ กระถางสำหรับปลูกในวันนี้เนาะ แม่ใช้เป็นแก้วน้ำปกติธรรมดาที่เป็นแก้วพลาสติกที่เจาะรูมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็จะมาตักขุยมะพร้าวผสมเวอร์มิคิลา เวอร์มิคิไลท์ ใส่ลงไปในแก้ว แล้วก็เราก็จะมาเริ่มต้นปลูกกันค่ะ บัวหิมะที่แม่แต่งตามาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจะเรียงใส่ลงไปในแก้ว แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเริ่มต้นปลูก ไปทีเดียวเนาะ อย่าพยายามทำตาเยอะตาใหญ่ เพราะว่าแก้วของเราในวันนี้ มีขนาดค่อนข้างเล็กนั่นเอง อ่า จัดเรียงตำแหน่งพยายามใส่ตรงกลางไว้เนาะ อย่างที่แม่บอกเพื่อนๆเนาะ อย่าพยายามเก็บหน่อบัวหิมะเป็นหน่อใหญ่ไว้ เพราะว่า กระถางของเราค่อนข้างจะเล็ก เพราะว่าปีที่แล้วแม่ตามแก้งานค่อนข้างจะ ใช้เวลามากเลย คือปีที่แล้วได้เง่าหรือว่าหน่อบัวหิมะเยอะมาก ทีนี้ก็แม่ เริ่มขี้เกียจปลูกก็เลยใส่หน่อบัวหิมะเยอะเนาะในแต่ละกระถางปรากฏว่าเขางอกแล้วก็แน่นเอียดก็เลยต้องแก้งานกันยกใหญ่อ่ะแม่ก็จะมาทำต่อที่เหลือให้จบแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันต่อเนาะอ่าประมาณนี้เลยกดดินไปเบาๆแค่นั้นนะ อันนี้ก็เกือบเต็มถาดในวันนี้เนาะรอดูกันว่าย้ายไปไว้ในตู้บ่มผักจะได้เต็มตู้บ่มผักไหมอ่าเสร็จแล้วเราก็มารดน้ำแบบนี้เลยค่ะแม่ก็จะไม่ได้รดน้ำบ่อยเนาะเพราะว่าอ่าปีที่แล้วเคยเก็บน้องไว้ในบ้านทีนี้ถ้าแสงไม่พอเนาะต้นก็จะยืดยาวได้เหมือนกันเนาะแม่ก็เลยเออถ้าอย่างนั้นปีนี้เดี๋ยวจะย้ายไปไว้ ในกรีนเฮาส์ทั้งหมดเลยอ่ะรอดูกันว่าถาดเนี้ยจะได้เต็มตู้บ่มผักไหมเราก็จะมีรถประจำตำแหน่งไว้ทุ่นแรงเนาะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องขนย้ายไปหลายรอบจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นรถประจำตำแหน่งของพี่ไมเคิลที่เขาไว้ลาก อะไรนะที่เป็นถังแก๊สใหญ่ๆของเขาเออรถของแม่ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกก็ไปใส่หมวกสองชั้นไปเลยเดี๋ยวแม่จะลากไปที่กรีนเฮาส์แล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆที่แตกหน่อบัวหิมะในช่วงนี้เนาะเราจะเก็บน้องไว้ในบ้านผัก รอให้อากาศดีรอให้หิมะหมดรอให้ฟรอสหมดเราถึงจะย้ายน้องเอามาปลูกที่นอกบ้านในช่วงประมาณเดือนพฤษภานั่นเองเนาะเดี๋ยวแม่ขอมาประกอบร่างของ ตู้บ่มผักตู้บ่มเมล็ดอ่าอันเดียวกันเนาะขอมาประกอบร่างสักครู่ค่ะสำหรับปัญหาของคนอยู่เมืองนอกเมืองหนาวเนาะแดดก็จะไม่ค่อยมีที่นี้แม่บ้านต่างแดนหลายท่านหรือว่าแม่บ้านต่างแดนที่ปลูกต้นกล้าเพาะต้นกล้าขายเนาะเขาจำเป็นต้องมีแสงเนาะแสงแดดจากหลอดไฟแสงจากหลอดไฟที่จะมา ใช้แทนแสงแดดนั่นเองไม่งั้นต้นกล้าจะยาวยืดไม่แข็งแรงเนาะ ของแม่จะ อยู่ในบ้านเห็ดนั่นเองอ่ะแม่ก็จะมาย้ายต้นกล้าบัวหิมะใส่ในตู้บ่มผักแบบนี้ ตู้บ่มเมล็ดผักอันนี้เนาะพี่ไมเคิลซื้อจากออนไลน์อ่า Amazon มานั่นเองแล้วก็จะเหมาะสำหรับคนที่เพาะต้นกล้าขายนะแม่ก็แนะนำเลยเพราะว่าเขาก็จะมีสามารถควบคุมอุณหภูมิให้อุ่นกว่าอากาศข้างนอกได้เพราะว่าในช่วงหน้าหนาวคนอยู่เมืองนอกเนาะอากาศก็จะหนาวจัดหนาวมากๆไม่ว่าจะอากาศติดลบหรือว่าหิมะหรืออยู่ในบ้านผักก็อากาศก็ยังหนาวเนาะที่นี้เครื่องบ่มเมล็ดแบบนี้จะทำให้เมล็ดผักเนาะงอกไวขึ้นในช่วงหน้าหนาวเพราะเมล็ดผักในช่วงหน้าหนาวเราก็จะมีพืชผักที่จะปลูกในช่วง สปริงในช่วงหน้าร้อนเนาะอ่าเดี๋ยวแม่ก็จะมาจัดการต่อที่เหลือให้จบค่ะสำหรับใครที่ชอบกินบัวหิมะเหมือนแม่เนาะสรรพคุณบัวหิมะสารพัดเยอะแยะมากมายแล้วก็บัวหิมะเนาะเราจะปลูกกันประมาณเดือนพฤษภาแล้วก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันประมาณปลายเดือนตุลาหรือว่า เอ่อเดือนพฤศจิกายนนั่นเองเนาะแล้วก็ ถ้าเราเก็บหัวของบัวหิมะไว้ดีๆ ก็สามารถเก็บไว้ได้นานครึ่งปีไปเลยเนาะ อ่า เสร็จแล้วข้อดีของตู้บ่มผักของแม่เนาะ สามารถเติมน้ำได้แบบนี้เลยเนาะ ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ รดน้ำบ่อยๆนะ แม่ก็จะมาเติมน้ำตอนที่น้ำแห้งไปแค่นั้น เสร็จแล้วนี่เลยค่ะ แผ่นกระดานของพี่ไมเคิลไม่ได้ระดับ แม่ก็เลยต้องมายกน้ำให้ไหลไปให้ทั่วถึง แล้วก็เอ่อเครื่องบ่มผักเนี่ยข้อดีของเขาคือเอ่อเราไม่ต้องรดน้ำเนาะ เวลาที่แม่ไม่อยู่ แม่ก็ให้พี่ไมเคิลช่วยเติมน้ำให้อาทิตย์ละครั้งหรืออะไรแค่นั้นพอเนาะ อันนี้ก็จะมาเอ่อเปิดหรือว่าปิดช่องระบายอากาศเนาะ ถ้าเราบ่มเมล็ดก็แนะนำให้ปิดเนาะ ปิดช่องระบายอากาศเพื่อที่จะบ่มเมล็ดให้งอกไวนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นต้นกล้าแม่ก็จะมาเปิดให้ระบายอากาศแบบนี้ค่ะ
แม่มาเปิดรูไฟทั้งสองฝั่งแบบนี้ไปเลยเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเอ่อเลยขั้นตอนการบ่มต้นกล้าแล้ว แต่ถ้าวันไหนอากาศหนาวจัดมากๆเนาะ เราสามารถมาปิดตรงนี้ไว้ แล้วก็ตอนกลางวันก็คือมาเปิดให้ระบายอากาศได้นั่นเองนะ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นต้นกล้าบัวหิมะ ใครที่อยากได้ต้นกล้าบัวหิมะเนาะ สามารถทักไปได้ที่เพจปลูกเองปรุงเองกับแม่เนาะ ไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีด้าค่ะ